มีอยู่ช่วงหนึ่ง เอาด่างมาใส่ย่านตื่นบ่ขึ้นมาเลย หายไปบ่ขึ้นมากินเงี้ยบ่ขึ้นมาใกล้คนเลย มามากินข้าวแล้วมามามากินอาหารแล้ว ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันมันกินทุกตัว ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน นี่แหละครับ บ่อปลานาบาน มันถึงกำหนด จับ กินจับขายตะดนแหละครับ แต่ว่ามันก็ติดปัญหากับคนเลี้ยงเนี่ยครับ เลี้ยงเขาแล้วก็ เหลือตนเหลือเสียดาย ว่ามันเหลือเสียดายหรอก สงสารเหลือตนครับมันก็คือสัตว์เรือสัตว์เลี้ยงของเขาเนาะครับเนาะ เวลาเขาย่างมานี่ บึ้ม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 เขามาคล้ายๆว่ามันจำน้ำ น้ำหนักเท้าน้ำหนักตีนเขา ก้าวย่างที่เขาย่างประจำประจำเนี่ยครับเขาเอาอาหารมาให้เขากินนี่ครับ แต่สังเกตเบิ่งแฟนแฟนหน้า แฟนไม่ยิ่งหน้าไม่ยิ่งมานี่ เขากับบ่ใครมานี่ปันใดเนี่ย ลูกไส้มาให้นี่เขากับบ่ใครขึ้นมามารับปันใดนะครับ แต่ว่าคันตัวหน้าบานขึ้นมามาเอาอาหารให้เขาเนี่ย เขาสิแบบมาออมาจอมาเต็มยางอ้อมไปสนทางพุ่น วายไปน้ำยางอ้อมไปทางพุ่น เขาก็วายไปน้ำครับ มันเป็นความผูกพันมันเป็น มันมีความรู้สึกว่าบ่อยากกินเขาแล้วครับตอนสมือนี่ครับ ทั้งทั้งที่มา ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เดือนกรกฎา สิงหา เลี้ยงมาครับ มันก็มีกับโตใหญ่โตน้อยปนกัน มีปลาตะเพียน ปลานิล ปลาดุกปลาบึก แล้วก็ปลาน้อยๆอีกหลายอย่างครับปลาคอปลาหยังพวกนี้มีแมนเบิดครับ มันอยู่ในเนี่ยมันก็เป็นห่วงโซ่อาหารให้กัน ปลาคอกินปลาซิวน้อย กินลูกปลานิล ปลานิลมันก็แพ้ง่ายก็ปลาคอเป็นว่าล่ะครับ นี่แหละครับมันเป็นความรู้สึกว่า หน้าบ้านว่าอยากกินปลาเลี้ยงหรอครับเลี้ยงเราสงสารเขาครับ ก็ แต่บางมื้อใดมื้อหนึ่งก็เขาก็เป็นอาหารเฮาเนาะครับก็ต้องก็ต้องไปว่ากันไปตามนั้นละ เพราะว่าค่าหัวอาหารก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสามร้อยนะครับ บวกกับอาหารที่เฮาเฮ็ดเองเนี่ยก็ซอยประหยัดไปได้หลายอยู่ครับ ขึ้นมาเห็นแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาบับบับขึ้นมา ขนาดมันลอยอยู่เนี่ยลมมันลมลมมันมาล่างเนี่ยลมมันตีแห้งมาก ปลาซิวปลาตะเพียนปลาดุก ปลาดุกนี่มีอยู่ช่วงหนึ่ง เอาด่างมาใส่ เอาด่างมาใส่แล้วเขาย่านตื่นบ่ขึ้นมาเลย หายไปบ่ขึ้นมากินเงี้ยบ่ขึ้นมาไก่คนเลย จน ชาวบ้านก็ให้อาหารมาเรื่อยๆให้เรื่อยๆจนเขาคุ้นเคยซุมื้อนี้บ่ย่านแล้วขึ้นมาคือเก่าละขึ้นมาเต็มหัวสะลึบซึบ ขึ้นมาคือเก่าแล้วครับ เอาละครับ ฝนที่มาละฝาก คลิปเลี้ยงปลานี่ให้ พี่น้องถึกใจกับกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอ จบไปเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ เบิ่งปลาต่อ